พูดไปได้ไงว่า35ไอ้นี่
เท้าหนาแล้วนะ
ฮะ
ฮะ
เท้าหนาแล้ว
เออ
มันเป็นรูยังไงอ่ะพี่ หาปลาละ
หาปลาครับ
กู 30มึงว่ากู35ไอ้นี่
คนมันไปหันผู้พูดมันจับอะไรนะ จับ
ผู้เล็กๆที่ก็ตกแบบมันก็ผู้ใหญ่ก็ตัวใหญ่
พูด
มาดูนกกันนะครับ ได้ไหมได้ไหม ไหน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 
พวกตัวใหญ่ได้ลงขวาไว้ไหนมันเหลือ
โชว์ดิ เหี้ยเอ้ยเห็นไหม
มึงไม่ต้องถ่ายกูเด้อถ่าย
เออไม่โชว์ดิ สัตว์เอ้ย กว่าจะได้ มันไม่ค่อยชัด
บาสดูค่ะบาฟอน
ไปได้ละได้ละ
มาชโดว่ะ
มาดูมาเดี๋ยวจับ
อ่ะจับดีๆนะไปอยู่นู่น เฮ้ยมึงก็เอาเนี่ยมันยังไม่ตาย
จับมา
มันตายแล้ว
ยังมันดีดอยู่เนี่ย
มันเลย
มึงเอามาทำไมเนี่ย
เขากินแล้วมันก็เดินเขากินก็ไม่กิน
เอาน้ำมาล้างปลา
ไฟไม่ติด
เอาเสียบไม้สิ เสียบไม้เลย
ไฟอะไรไม่ติดอ่ะ
ฮะ
ไฟอะไรไม่ติด
นี่ก่อนนะ
มันไม่ค่อยสุก
เดี๋ยวร้อนไปติด เออนั่นแหละ ย่างไป
จริงๆวันนี้อากาศดีทุกวันเลยอะไรแบบนี้
เป็นมาเนาะ
ฮะเอาอ่ะ
ไม่ยางเลย
เอามาเลย
นั่นไปยิง
สอนให้ไรละ <laughs> ก่อนจัดการมึง
นี่ไปยิงไง
เอาแล้ว กับผมเมียนุ่ม
เนี่ยก็
กูเลย ย่างไปย่างไป จริงๆมันต้องปล่อยไว้กันน้องพี่ ปักไว้เลยน้องพี่อยู่ใกล้ๆเลย มันร้อน
แล้วก็ปักก่อน
ปลากินนะ
ปลาอะไรน่ะ
อ้าว ไปเอาไป
อันนี้ไม่นอนนะ
เห็นไหมผู้เชี่ยวชาญกูนี่ไม่ได้สักตัว
มันมักน้อยหรือเปล่าเกี่ยวอ่ะ
เยอะ ประมาณ
รวมๆกันก่อน รวมๆกันที่ไหนสักที่ก่อน
มึงจะลงไปทำไมวะกูย่างใส่ไม้เสียบเลย
ไม่เดี๋ยวค่อยย่างทีเดียวดิกูยังย่างตัวนั้นก่อน
เสียตัวก็ไป
นี่ครับนายพรานของเรา ยกนิ้วอีเนาะกูด เออนั่นแหละ
โอ้หรือชื่อสายเด็ดหมาในสาย
ยัง
ยังย่าง
เด็ดกำลังน่ากินกว่า
อีกย่างอีกย่างอีก
ท้องมันใช่ไหม
เออย่างอีกยังไม่สุก ไม่เดี๋ยวดึงแม่ปัก
เป็นเอาเนี่ยไปเรื่องร้อนนี่ก็เลย
แล้วก็รอดูนะ
เอาอันนี้ไหมอันนี้มันปักได้ไหม
ร้อยเนี่ยเขาซื้อในมันร้อยเนี่ยก็เวียนนี่กล่อง
ไม่ได้
ได้ไหม
ซาบาทเลยก็ใช่เลย
มันตัวเล็กอยู่ ย่างไปก่อน
ใช่ไหมเลย
ย่างไปก่อน
ตัวก็ตัวเลี้ยง
เอาอันนี้ปักได้อยู่นะ
ปล่อยไว้ก่อน
ยิงไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เห็นไหมต
แล้วเอาอะไรเลี้ยงมันวะกุ้งเนี่ย
อนเย็นมาปุ๊บมันฟีลลิ่งได้วะ
กูถึงบอกกูไม่อยากกลับไงจริงๆอะกูแบบกูอยากไม่คือแต่อันดับแรกนะ
โคตรเย็นเลยเออ โคตรได้เลย อารมณ์มันได้มาปุ๊บแล้วได้
อันดับแรกของเก่านะถ้าสมมติเรามานะอันนี้เขาต้องออกไปก่อนคือหนึ่ง
กูตั
ของกินของอย่างเขาเตรียมไปหมดเสร็จ มึงจะ
ดเลยตัดเสร็จก็เนี่ยกางเต็นท์รอเลยอ่ะ
มึงให้ลองจัดการถ้ามันมานะมันจัดการแล้วมึงจะตั้งแคมป์เลยมึงนั่งเนี่ยเราก็นอนกันแถวนี้
มึงก็บอกมันดิมึงก็ชวนมันทำงานไหนวะ
เรา มันทำงานกับช่างนี่แหละแต่กูไม่รู้สถานะมันติดต่อไม่ติด
เออ
เราลงแม่งเสร็จมึงมาตั้งแคมป์มันจะ